New Honda Forza 350 ครั้งนี้มาพร้อมดีไซน์พรีเมียมสปอร์ตในคอนเซปต์
Beyond the exceptional.
เหนือกว่าทุกความเป็นที่สุด โดดเด่นด้วยหน้าจอแสดงผล TFT ใหม่ขนาด 5 นิ้ว แสดงผลทุกข้อมูลการขับขี่ได้ครบถ้วนชัดเจน รวมถึงการแสดงผลระบบ HSTC ระบบตรวจจับและควบคุมล้อหน้าและล้อหลังให้สัมพันธ์กัน ป้องกันรถเสียการทรงตัว ปลอดภัยในระบบทุกการขับขี่ พร้อมเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Honda RoadSync เทคโนโลยีอัจฉริยะจาก Honda ที่ควบคุมการทำงานด้วยเสียง โดยไม่ต้องละสายตาจากท้องถนน New Honda Forza 350 เสริมความพรีเมียมเหนือระดับด้วยกระจกบังลมหน้าระบบไฟฟ้าที่ปรับความสูงได้ถึง 180 มิลลิเมตรพร้อมกับกล่องสัมภาระขนาดใหญ่ที่ใส่หมวกนิรภัยได้ 2 ใบ พร้อมไฟส่องสว่างแบบ LED และที่สุดแห่งขุมพลังความแรงด้วยเครื่องยนต์ ESP Plus 4 วาล์ว 330 cc ในสมรรถนะที่แรงขึ้น ลื่นขึ้น ขับขี่นุ่มนวล ตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์การขับขี่ control ได้อย่างเหนือชั้น ด้วยระบบเบรก ABS ที่มาพร้อมจานเบรกขนาดใหญ่ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง รวมถึงโช้คอัพหลังที่ปรับ preload ได้ 5 ระดับ รองรับการใช้งานได้ลงตัวอย่างทุกสภาพถนน New Honda Forza 350 รุ่น RoadSync มีวางจำหน่ายทั้งหมด 4 เฉดสี ได้แก่สีแดงดำ สีขาวดำ สีเทาดำ และสีดำ ราคาเริ่มต้นที่ 183,000 บาท นอกจากนี้ครับ ยังมีรุ่น Honda Forza 350 รุ่น RoadSync ที่ยังเขาเรียกว่านำเสนอ Special Edition จากสำนักแต่ง H2C by Honda แต่เรายังไม่เอามาออก เรากักไว้ก่อน แล้วพบกันครับกับตามท้องถนนในส่วนของ Honda Forza 350 ใครที่ชอบก็แล้วแต่ความพึงพอใจครับกับระบบเครื่องยนต์สกูตเตอร์ สายพานอะไรทุกอย่างที่กำลังมา แต่สิ่งที่ตอนนี้ความที่เป็นพรีเมียมของสกูตเตอร์เริ่มเยอะขึ้นเราไปดูกันว่าด้วยเรื่องของน้ำมันอัตราเชื้อเพลิง จะสิ้นเปลืองขนาดไหน จะประหยัดแบบไหน เดี๋ยวก็คงรอเราครับคอยทอล์กมาทอล์กกัน บ๊ายบาย